เหตุผลที่คุณซื้อเตาน้ำมันมาใช้งาน เพราะอะไร ผมเคยตั้งคำถามเล่นๆกับลูกค้าหรือกลุ่มผู้ใช้งานนะครับว่าเหตุผลที่คุณซื้อเตาเนี่ยมาใช้งานเพราะอะไร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะตอบว่าอ๋อมันประหยัดครับผมอ๋อมันเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกครับ ประมาณนี้ครับซึ่งมันก็ถูกครับนะฮะแต่มันถูกไม่หมดเพราะของเหล่านี้มันต้องใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลในการซื้อเพราะว่าเตาประเภทนี้มีราคาค่อนข้างแพงนะครับกับอย่างที่สองใช้โคตรยากเลยใช้ลำบากนะฮะมีขั้นตอนในการใช้อ่ะเยอะแยะมากมายไปหมดนะฮะไหนจะเติมน้ำมันนะครับไหนจะปั๊มลมนะฮะไหนจะจุดไหนจะรอ burn จุด burn มันร้อนนะครับกว่าจะได้ใช้งานยุ่งยากไปหมดแต่ คุณก็ยังดันด้นซื้อหามาใช้งาน เพราะอะไรน่ะเหรอครับเพราะหลักใหญ่ใจความที่คุณซื้อหามาใช้งานนั้นเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเอง เพราะว่าเตาเหล่านี้มันมีความคลาสสิกฮะมันวินเทจมันดีต่อใจมันมีความสุขมันมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้คุณหลงไหลเวลาที่เราใช้งาน ซึ่งผมเรียกรวมๆความรู้สึกนี้ว่าสุนทรียภาพในการใช้งานครับผมบัญญัติคำนี้ให้เลยที่ผมหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาพูดเนี่ยก็เพราะว่ามันยังมีคนบางกลุ่มนะครับ ที่เขาเพิ่งจะรู้จักเตาน้ำมันนะครับแล้วก็นำไปเปรียบเทียบกับเตาแก๊สนะครับเตาแก๊สกระป๋องเนี่ยนะครับเอาสองสิ่งนี้มาเปรียบเทียบกันซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับสองอย่างนี้มันเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับเพราะเตาแก๊สเนี่ยจะเป็นเรื่องของอ่าเหตุผลในการซื้อส่วนเตาน้ำมันเขาใช้อารมณ์ในการซื้อครับสองอย่างนี้มันมันมันจะมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับมันจะไปเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับ ของทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่ผลิตมามันจะมีคุณประโยชน์มีคุณสมบัติที่มันแตกต่างกันไป เตาแก๊สก็ดีนะครับเปิดปุ๊บติดปั๊บปิดปั๊บดับปุ๊บนะฮะใช้งานง่ายใช้งานสะดวกพกพาง่ายนะครับมันก็มีคุณคุณประโยชน์ของมันนะครับส่วนเตาน้ำมันมันก็อีกอารมณ์หนึ่งเลยมันคนละอย่างกันนะครับอย่าเอาไปเปรียบเทียบกันเลยด้วยความเคารพนะครับผมไม่ได้ด้อยค่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับเตาแก๊สเองผมก็มีผมก็ใช้งานนะครับเพราะว่าการใช้งานของทั้งสองสิ่งเนี้ยนะครับมันคนละบริบทกันนะครับมันคนละบริบทกันเพราะฉะนั้นเราใช้งานได้ทั้งสองอย่างนะครับไม่ได้แบ่งแยกแล้วก็ไม่ได้บอกว่าตัวนี้ดีตัวนี้ไม่ดีผมชี้แค่จุดด้อยจุดดีจุดดีจุดเด่นนะฮะมีข้อดีข้อเสียทั้งสองอย่างแค่นั้นเองแต่ไม่ได้บอกว่าอันไหนดีกว่ากันมันเปรียบเทียบกันแบบนี้ไม่ได้ ถ้าวันหนึ่งคุณไปเจอไปเจอไปพบไปเห็นคนที่เขาใช้เตาน้ำมันนะครับเห็นเขานั่งปั๊มเห็นเขานั่งเติมน้ำมันนู่นนี่นั่นขั้นตอนเยอะแยะมากมายก็ไม่ต้องไปแซะเขาครับนะฮะมันคือความสุขของเขาครับชอบใครชอบมันเหตุผลใครเหตุผลมันความสุขใครความสุขมันถ้าคนเรารู้จักแยกแยะนะครับรู้จักที่จะเข้าใจแล้วก็รับฟังเหตุผลของคนอื่นนะครับว่าเขาเป็นอย่างนั้นส่วนฉันเป็นอย่างนี้โลกจะสงบสุขขึ้นเยอะเลยครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ ถ้าดูเว่นเวอร์ไร้สาระก็กดข้ามไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ